Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ
สวัสดีครับ ผมมาร์ช ชตลิน ชนกกวินกุล สวัสดีเพื่อนๆชาว Ever ตอนเช้านะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆมาฝากนะครับ เป็นเรื่องราวนะครับจากหนังสือที่ผมได้มีโอกาสอ่าน แล้วก็ประทับใจมากๆนะครับ มันชื่อหนังสือว่า แค่ใช้คำให้เป็นพูดไม่ต้องเก่ง ก็พลิกสถานการณ์ได้นะครับ ก็หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ผมรู้สึกว่าอ่านแล้วเขาก็มีตัวอย่างนะครับ เหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์นะครับ มีตัวอย่างประโยคที่สามารถทำให้เราเนี่ยเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ถ้าใครกำลังหาหนังสืออ่าน ผมแนะนำหนังสือเล่มนี้เลยนะครับ ชื่อหนังสือว่าทวนอีกรอบนะครับ แค่ใช้คำให้เป็นพูดไม่ต้องเก่งก็พลิกสถานการณ์ได้นะครับ มีหนึ่งบทครับที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจแล้วอยากได้มีโอกาสมาแบ่งปันเพื่อนๆในห้องนี้นะครับ มันชื่อบทนะครับว่าการเพิ่มโอกาสตอบตกลงให้มากขึ้น 20-30% ครับ โดยหนังสือเล่มนี้นะครับ เขาได้มีโอกาสพูดถึงเทคนิค ที่จะทำให้เรานะครับ สามารถเปลี่ยนคำปฏิเสธให้กลายเป็นคำตอบตกลงนะครับ โดยการเพิ่มโอกาสของการตอบตกลงเนี่ยจากคำปฏิเสธเนี่ยมากขึ้นถึง 20-30% เลยนะครับ ซึ่งเขาได้มีโอกาสนะครับ แบ่งปันอยู่ด้วยกันประมาณ 3 ขั้นตอนครับ ที่ผมรู้สึกว่าเข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ย เอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันกันได้จริงๆ นะครับ ซึ่งเทคนิคแรกนะครับในการเพิ่มโอกาสเนาะจากคำปฏิเสธให้กลายเป็นการตอบตกลงนะครับเขาบอกว่าขั้นตอนแรกเลยเนี่ยถ้าสมมุติวันนี้เราอยากโน้มน้าวใครนะครับ อย่างแรกเลยคือเราต้องอย่าเพิ่งรีบพูดตามที่ใจคิดครับ คนเรานะครับมักจะพูดตามที่ใจคิดนะครับ แต่บางครั้งนะครับ การคิดแล้วพูดออกไปตรงๆนะครับ ก็อาจจะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเกิดความรู้สึกต่อต้านนะครับ แทนที่เขาจะคล้อยตามเรานึกภาพออกไหมนะครับ ผมเชื่อว่าผู้ฟังหลายๆท่านตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเคยมีประสบการณ์ในเรื่องราวแบบนี้ใช่ไหมฮะ อารมณ์ประมาณว่าขอให้เขาทำอะไรแล้วเราพูดไปตรงๆ แต่เขาก็อาจจะไม่ได้เกิด action ตามสิ่งที่เราพูดตรงๆนะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ สมมุติญาตินะครับ เรามีญาติเป็นครอบครัวนะครับ เราญาติคนนี้ของเราเนี่ยที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดเนี่ยก็ส่งส้มนะครับ มาให้เราเนี่ยหลายลังนะครับ ทุกคนในครอบครัวเราครับก็กินส้มที่ญาติให้มาเนี่ยกินลังพวกนี้แหละกินจนหมดนะครับ คนในครอบครัวเราก็รู้สึกว่ากินส้มจนเบื่อละ สิ่งที่เกิดขึ้นก็มีคนนะครับ เอาส้มมาฝากอีกนะครับ เอาส้มมาฝากอีกมาฝากเราอีก เราก็เกรงใจรับมา แล้วเราก็จะไปให้คนในครอบครัวเรากินนะครับ แต่แน่นอนว่าคนในครอบครัวเราเนี่ยเพิ่งกินส้มไปเยอะมากๆเลย ถ้าเราไปขอร้องให้เขากินส้มอีกเนี่ย แน่นอนว่าเขาก็คงไม่กินถูกไหมฮะ ใช่ไหม แต่ถ้าเราไม่เข้าใจหลักการนี้นะครับ เราก็คงพูดไปตรงๆเลยนะครับว่า เฮ้ย กินส้มอีกเยอะๆสิ เฮ้ยมีส้มมาจากคนเนี้ยช่วยกันกินหน่อยสิเราคิดว่าผลลัพธ์จากการที่เราพูดประโยคทำนองเนี้ยเราคิดว่าคนในบ้านเราที่เอียนจากส้มแล้วเขาจะหันมากินกันเยอะไหมครับ คำตอบก็คือ มันก็อาจจะมีนะฮะแต่ความรู้สึกจริงๆมันก็คงแบบเหมือนถูกยัดเยียดในการกินถูกไหมครับเพราะฉะนั้นครับนี่คือขั้นตอนที่1ครับเราต้องอย่าเพิ่งรีบพูดตามที่ใจคิดครับทีนี้ครับแล้วเราจะทำยังไงล่ะถ้าเราไม่พูดตามใจที่เราคิดนะครับมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปครับของขั้นตอนขั้นที่2นะครับเขาบอกว่าพอเราไม่พูดตามใจที่คิดละขั้นตอนที่2คือเรานะต้องพยายามคาดเดาความคิดของอีกฝ่ายให้ได้ครับ เขาบอกนะครับว่าให้เราเนี่ยคาดเดาความคิดของอีกฝ่ายว่าเขาคิดอย่างไรครับกับคำขอร้องของเราถ้าเราได้มีโอกาสพูดไปแล้ว ตัวอย่างเช่นถ้าเราขอร้องไปตรงๆเลย นะครับอีกฝ่ายจะมีปฏิกิริยาตอบกลับอย่างไรครับถ้าเราคิดว่าอีกฝ่ายเนี่ยจะมีปฏิกิริยาตอบตกลง เราก็พูดไปตามแบบที่เราคิดได้เลยฮะแต่ถ้าเราคิดว่าอีกฝ่ายเนี่ยน่าจะปฏิเสธซะเยอะนะครับเราก็ไม่ควรพูดประโยคนั้นออกไปตรงๆครับโอเคไหม สิ่งที่เขาให้ทำนะครับคือเขาพยายามให้เราคาดเดาความคิดก่อนว่าเฮ้ยอีกฝ่ายเนี่ยชอบอะไรอีกฝ่ายเนี่ยไม่ชอบอะไรหรือมีนิสัยสนใจอะไรเพราะเรื่องราวเหล่านั้นนะครับมันจะเป็นกุญแจสำคัญครับที่จะช่วยเปลี่ยนการปฏิเสธให้เป็นการตอบตกลงได้ครับอ่ะเราลองมาคาดเดาความคิดของเหตุการณ์ที่ผมยกตัวอย่างไปตอนแรกนะครับ คนในบ้านเรากินส้มจากญาติเราเนี่ยไปเยอะละแน่นอนเพราะว่าความคิดเขาเนี่ยก็น่าจะเป็นอารมณ์ประมาณว่ากินส้มจนเบื่อละกินส้มจนเอียนละถูกไหมอันนี้คือสิ่งที่เขาไม่ชอบกันแล้วแล้วเขารู้สึกเบื่อกันไปละถูกไหมครับแต่วันนี้ครับเราก็ลองมานั่งนึกครับว่าแล้วคนในบ้านเราตอนเนี้ยมีเรื่องอะไรกังวลมีเรื่องอะไรที่ชอบล่ะยกตัวอย่างเช่นตอนเนี้ย คนในบ้านเราเนี่ยครับก็แน่นอนว่าประเทศเรามีโควิดถูกไหมแน่นอนว่าคนในบ้านเราก็อาจจะยังกังวลโควิดครับแอบกลัวโควิดถูกไหมครับคนในบ้านเราก็ไม่อยากมีใครติดโควิดถูกไหมฮะ ทีนี้ครับพอเราเห็นมุมมองแบบนี้แล้วว่า คนในบ้านเลยเนี่ยตอนนี้เบื่อส้ม แต่ถ้ามองอีกมุมนึงคือเขาก็กลัวโควิด มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของขั้นตอนที่3ครับว่าวันนี้เราต้องพยายามนะครับขอร้องในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายครับโอเคไหมวันนี้ครับเขาบอกว่าให้เรานะครับหลังจากที่เราแมปทั้งหมดได้หมดแล้วนะครับอย่างแรกคือขั้นตอนที่1อะไรนะฮะต้องใจเย็นก่อนนะครับพยายามอย่าเพิ่งพูดในสิ่งที่เราคิดไปเลยตรงๆแต่ให้เรานะครับมาทำขั้นตอนที่2ก็คือมาดูก่อนครับว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วขั้นตอนที่3นะครับก็คือแมปทุกอย่างเข้าด้วยกันครับเห็นไหมฮะขอร้องในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายนะครับโดยการที่ให้เราเนี่ยสร้างคำขอร้องนะครับที่เป็นประโยชน์ต่ออีกฝ่ายแล้วก็เป็นตามความต้องการของเรานะครับโดยเราเนี่ยใช้ความคิดของอีกฝ่ายเนี่ยเป็นพื้นฐานก็คือจากสิ่งที่เขาชอบแล้วก็ไม่ชอบนะครับสิ่งสำคัญในขั้นตอนนี้นะครับมันคือการสร้างคำขอร้องจากบริบทที่อีกฝ่ายได้รับประโยชน์เป็นหลักครับหนังสือเล่มนี้บอกนะครับว่าถึงรูปประโยคหรือการใช้คำบางครั้งมันอาจจะไม่ได้เป็นตัวตนเรามากนะครับหรือเป็นตัวตนเราที่ชัดเจนนะครับแต่ถ้าผลลัพธ์มันเป็นไปตามที่เราต้องการ ก็ถือว่าใช้ได้ครับยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นะผมอาจจะทวนอีกทีเพื่อเราเห็นภาพทันนะครับเราได้ส้มมาจากญาติเยอะๆจนคนในบ้านเรากินจนเอียนแล้วถูกไหมแล้วคนในบ้านเรานะครับก็ตอนนี้ก็ไม่อยากกินส้มแล้วเพราะเบื่อนะครับเราก็แอบกังวลโควิดอยู่เราก็ไม่อยากติดโควิดนะครับเราก็อาจจะจากตอนแรกเนาะจะหันไปบอกเขาว่าเฮ้ยช่วยๆกันกินส้มหน่อยสิเพราะเพิ่งได้มาจากเพื่อนเนี่ยได้มาเยอะเลยช่วยๆกันกินหน่อยจะได้หมดเราอาจจะไม่ได้พูดแบบนี้แล้วเนาะแต่เรานะครับก็จะมาแมปทั้งหมดแล้วเราก็คงจะได้มีโอกาสพูดแบบนี้กับเขาแทนครับว่าเฮ้ยกินส้มกันไหมกินส้มจะทำให้เราติดโควิดยากขึ้นนะ เฮ้ยกินส้มไหมกินส้มแล้วจะทำให้เราไม่เป็นหวัดนะเราเห็นไหมครับว่าคำขอร้องหรือประโยคของเราเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่ออีกฝ่ายครับจะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเกิดความรู้สึกอยากกินส้มขึ้นมาเพิ่มโอกาสในการกินส้มขึ้นมาครับดังนั้นครับถ้าเราได้มีโอกาสเข้าใจทฤษฎีแบบนี้มันจะเพิ่มโอกาสสูงครับที่ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยคล้อยตามเรานะครับแล้วก็เปลี่ยนจากคำปฏิเสธเนาะกลายเป็นการตอบตกลงทันทีครับผมสรุปให้ง่ายๆนะครับ3ขั้นตอนนะครับเปลี่ยนคำขอร้องเพื่อให้อีกฝ่ายเนี่ยตอบตกลงนะครับขั้นตอนที่1ครับใจเย็นๆครับอย่าพูดตามที่ใจคิดขั้นตอนที่2นะครับพยายามคาดเดาความคิดของอีกฝ่ายครับว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไร นะครับขั้นตอนที่3ครับขั้นตอนสุดท้ายคือการขอร้องในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ต่อทั้ง2ฝ่ายนะครับนี่คือสเต็ป3อย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นครับอยากให้พวกเราเนาะลองเอาเทคนิคนี้นะครับไปประยุกต์ใช้นะครับไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของเราลองเอาไปใช้กับการคุยกับทีมงานไปคุยกับผู้มุ่งหวังเรานะครับผมเชื่อมั่นมากๆว่าเทคนิคนี้จะทำให้เราเติบโตง่ายได้ขึ้นอย่างแน่นอนครับยังไงเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าวันนี้เราชอบนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ทาง YouTube Clover Ever และฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ